ส่องเมนูแซ่บสุดโปรดของคิมซอนโฮ มาไทยทีไรต้องได้กิน เล่นเอาแฟนๆชาวเชียงใหม่แตกตื่นฮือฮาไม่น้อย กับภาพของพระเอกซุปตาร์แดนกิมจิ คิมซอนโฮ ไปปรากฏตัวที่นั่น เพื่อร่วมถ่ายทำรายการวาไรตี้ กับมุนเซยุน คิมซุนฮยอน หลังจากเสร็จสิ้นตารางงาน คิมซอนโฮก็ได้แอบไปลองทานเมนูยอดฮิตอย่างเล้งแซบ ซึ่งเป็นอาหารที่เจ้าตัวเคยออกมาไลฟ์ว่า อยากจะลองทานมานานแล้ว งานนี้มาถึงเมืองไทยอีกครั้ง พี่ก็ไม่พลาดจัดชุดใหญ่ชุดโตกันเลยทีเดียวค่ะ